สวัสดีครับ นี่คือ insight News สรุปข่าวประจำวัน Adidas รุ่น Gazelle Samba ขายหมดทั่วโลก หลังเจนนี่ BLACKPINK ใส่ออกสื่อ อีกหนึ่งในศิลปินชื่อดังระดับโลกที่ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรมาใช้ ก็ทำเอาสินค้าเหล่านั้น ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า โดยเฉพาะเสื้อผ้ารองเท้า และเครื่องประดับ เรากำลังพูดถึงเจนนี่ BLACKPINK ที่ล่าสุดได้สร้างปรากฏการณ์เจนนี่เอฟเฟกต์ขึ้นมาอีกครั้ง ซึ่งใช้เรียกปรากฏการณ์สินค้าหมดตลาดหลังจากที่เจนนี่นำมาใช้ หลังรองเท้า sneaker แบรนด์ดัง Adidas รุ่น Gazelle และ Samba ซึ่งเป็นรุ่นคลาสสิก ขายหมดในพริบตาจากการสวมใส่ของเจนนี่ ปรากฏการณ์ดังกล่าวทำให้กระแสรองเท้า sneaker รุ่นคลาสสิก Gazelle และ Samba ของ Adidas กลับมาฮิตติดลมบนอีกครั้ง เป็นเพราะเจนนี่ได้โพสต์ภาพที่เธอสวมใส่รองเท้า Samba at Black ลงอินสตาแกรมส่วนตัว ทำให้หลังจากนั้นเหล่าแฟนคลับต่างแห่ซื้อรองเท้ารุ่นดังกล่าวที่หน้าร้านของ Adidas จนหมดเกลี้ยง มีรายงานจาก SCMP ส่วนหนึ่งระบุว่า บางคนถึงกับไปนอนรอแบบข้ามคืนกันเลยทีเดียว เพราะอยากครอบครองรองเท้าดังกล่าวเป็นคนแรกๆ ปัจจุบันสัญญาระหว่าง BLACKPINK กับค่ายต้นสังกัด YG ยังไม่ได้ข้อสรุป ทำให้สัญญาระหว่างแบรนด์อื่นๆ ยังไม่มีความชัดเจนเช่นเดียวกัน แต่ในบัญชีอินสตาแกรมของ Adidas เมื่อวันที่ 14 กันยายนที่ผ่านมา กลับปรากฏภาพของเจนนี่ BLACKPINK พร้อมข้อความแสดงความยินดีที่ได้รางวัลเวที MTV Video Music Award 2023 เพียงคนเดียว โดยไม่มีการโพสต์ภาพสมาชิกคนอื่นเลย แม้ว่าจะได้รับรางวัลร่วมกันในฐานะศิลปินกลุ่ม ต่อมาก็มีภาพแคมเปญ Adidas Original ที่ประกอบไปด้วยเซเลบชื่อดังมากมาย แต่สิ่งที่หลายคนจับสังเกตได้ก็คือ มีเพียงเจนนี่เท่านั้นที่ได้อยู่ในแคมเปญนี้ทำให้บางคนสงสัยว่าเจนนี่ต่อสัญญากับ Adidas เพียงคนเดียว หรือเป็นนัยยะสำคัญที่อาจเชื่อมโยงไปถึงการต่อสัญญากับ YG ซึ่งยังไม่มีอะไรที่แน่นอนทำให้เป็นประเด็นในแวดวงบันเทิงและแฟชั่น ที่ผู้คนยังคงให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ยังจำได้ไหมน้องพีจกมก โตเป็นหนุ่มแล้วกลับไปเล่นหนังในรอบ 10 ปี โอ้โห โตเป็นหนุ่มแล้วหล่อเข้มเลยทีเดียวสำหรับพีประสิทธิ์โชค หรือที่แฟนๆคุ้นกันในชื่อของน้องพีมกจก ล่าสุด comeback วงการหนังในรอบ 10 ปี หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงไปพักใหญ่ กลับมาครั้งใหม่โตเป็นหนุ่มแทบจำกันไม่ได้สำหรับพีประสิทธิ์โชค มานะสันทัดชาติ หรือน้องพีจกมก ตลกเด็กชื่อดังในตำนาน ขอพลิกบทบาทครั้งสำคัญ ในภาพยนตร์เรื่องไชน่าทาวน์ชะชา ของบริษัทเวลาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ฝีมือกำกับการแสดงของลุงรงจตุรงค์พลบูรณ์คนคุ้นเคย จะสนุกสนานพลิก character ขนาดไหน ให้หนุ่มพีเขาเล่าให้ฟังเองกันเลยดีกว่า ผมไม่ได้เล่นหนังเล่นละครมาประมาณ 10 กว่าปีแล้วครับ หายไปนานเหมือนกัน กลับมาครั้งนี้ก็ต้องปัดฝุ่นใหม่หมดเลย เรื่องนี้ผมรับบทเป็นอาตงครับ character เป็นคนนิ่งๆ เงียบๆ สุขุมไม่ค่อยพูดไม่ค่อยยิ้ม เป็นลูกสมุนที่อยู่ในพรรคกระทิงสู้ ถามว่าทำไมถึงตัดสินใจมาเล่นหนังเรื่องนี้ ต้องใช้คำว่าไม่ได้ตัดสินใจอะไรเลยครับ เพราะว่าลุงลงจตุรงค์พลบูรณ์ทาบทามให้มาเล่นก็เลยตกลงเล่นเลย ซึ่งในเรื่องก็ถือว่าเป็นการพลิกบทบาทพอสมควร จะมีฉากแอคชั่น มีฉากบูบ้างประปราย สนุกดีครับ ไม่กังวลอะไรจะออกแนวต้องไปทำการบ้านเพิ่มมากกว่า เพราะที่ผ่านมาผมไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องบูมาก่อนเลย แต่จะกังวลเวลาเข้าฉากกับพีพีลุงลุงตลกมากกว่า เพราะหนังเรื่องนี้นอกจากแอคชั่นแล้วจะค่อนข้างหนักไปทางตลก พอต้องมาร่วมเฟรมกันในฉากรวมของพรรคกระทิงสู้ จะระวังเรื่องของจังหวะมากกว่า จะทันมุกเขาหรือเปล่า โดยเฉพาะกับลุงนุ้ยเชิญยิ้ม ถามว่าพอเข้าฉากด้วยกันมีหลุดฮาบ่อยไหม ส่วนใหญ่จะหลุดหลังเซตมากกว่าครับ พีประสิทธิ์โชคเผยต่ออีกว่า ภาพยนตร์เรื่องไชน่าทาวน์ชะชา ถือเป็นบทพิสูจน์การกลับมารับงานในวงการบันเทิงอีกครั้ง อ้อนผู้ชมฝากติดตาม และเป็นกำลังใจให้ด้วย หนังเรื่องนี้จะถือเป็นการกลับมาเป็นนักแสดงเต็มตัวอีกครั้งของผม ถ้าเล่นออกมาแล้วคนดูชอบ ก็อาจจะมีผลงานต่อไปครับ ผมขอฝากหนังเรื่องนี้ด้วยนะครับ ถือเป็นการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ของผู้กำกับ ซึ่งเป็นลุงของผมเอง แล้วก็ผลพลอยได้ก็คือ ผมก็กลับมาเล่นหนังอีกครั้งในรอบ 10 กว่าปี ทั้งฮาทั้งสนุกและซึ้งจนน้ำตาไหลแน่นอน ผมรับประกัน ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ ติดตามชมภาพยนตร์ comedy แอคชั่นฟอร์มยักษ์แห่งปีไชน่าทาวน์ชัชชา ที่จะนำพาทุกคนย้อนอดีตไปกับโชคชะตาที่เหมือนต้องคำสาปพร้อมสัมผัสความฮาลั่นสนั่นโลงเร็วๆนี้ นางเอกชื่อดังฝังใจโดนบูลลี่ งงถึงกับลั่น เกลียดอะไรกูนักหนา อีกหนึ่งนักแสดงสาวชื่อดังที่โลดเล่นในวงการบันเทิงตั้งแต่เด็กสำหรับปันปัน สุทัศตาอุดมศิลป์เราจะเห็นว่าเธอนั้นสวยหน้าตาดีตั้งแต่เด็กเลย มีแต่คนรักและเอ็นดู แต่ความเป็นจริงนั้น เรื่องราวในอดีต เธอก็มีคนที่ไม่ชอบเธอเหมือนกัน คือเพื่อนสมัยเรียนทำเอาเธอนั้นงงหนักมาก โดยเธอเล่าให้ฟังในรายการณขณะ EP 12 โดยเล่าบอกว่าไม่ได้เป็น popular ตั้งแต่เด็กๆ เป็นคนไม่ยุ่งอะไรกับโรงเรียน ไม่ได้เป็นดาว ไม่เป็นดาวเด่นของห้องด้วย ไม่ได้เป็นคนเฉิดฉาย แต่เพื่อนรู้ว่าไปถ่ายโฆษณาตั้งแต่เด็กๆ ตนก็โดนบูลลี่ด้วย จะมีหัวโจกห้องบูลลี่ตลอด ไม่รู้มึงเกลียดอะไรกูนักหนา มึงบูลลี่กูอยู่นั่นแหละ หนูจำได้เลยตอนป.5 นะ มันจะมีหัวโจกห้องคนหนึ่ง สมัยก่อนวงเกาหลี TVXQ ดังมาก แล้วมันจะชอบผู้ชายคนหนึ่ง ชื่อแจจุงจำได้เลย มันก็ถามทุกคนในห้องเลยว่า คนไหนหล่อ เราก็ดันไปชี้แจจุง แบนกู เพราะกูชอบคนเดียวกับมึง แบนปันปัน ห้ามคุยกับปันปัน เอ้า แบนกู แล้วทุกคนก็ไม่คุยกับฉันเลยประมาณ1 อาทิตย์ เพราะฉันชี้แจจุง เนี่ยจะเป็นคนที่โดนอะไรแบบนี้ตลอด จะเป็นคนที่โดนเกลียดตลอด ทั้งที่ฉันไม่มีอะไรเลย โดนบูลลี่ มึงแกล้งกู กูก็ร้องไห้ จะโดนแนวนี้อยู่ตลอดตั้งแต่เด็กๆเลย จำได้เลยผู้หญิงคนนั้นชื่ออะไร ทั้งโรงเรียนเก่า ทั้งโรงเรียนใหม่ จะมีคนบูลลี่หนู ไม่พูด แต่ถ้าเห็นหน้าก็จะจำได้ ไม่รู้เกลียดอะไรกันนักหนา เนี่ยโรงเรียนเก่าหนูโดนแบบนี้ตลอด โรงเรียนใหม่ไม่เข้าร่วมกิจกรรม ไม่ยุ่งกับใครเลย ก็ยังโดนบูลลี่อยู่ งงมาก หนูไม่สู้คน ไม่ยุ่งกับใครตั้งแต่เด็กๆ เป็นเด็กเจียมเจียม อุ้ยหนุ่มกรรชัยคิดจะทำรายการใหม่ แต่ชื่อและคอนเซปต์ทำสะดุ้ง จากนักแสดงสู่พิธีกรรายการชื่อดังแถวหน้าสำหรับเมืองไทย หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย พิธีกรรายการโหนกระแส สามแซบและเที่ยงวันทันเหตุการณ์ เราจะเห็นฝีมือการจัดรายการของพ่อหนุ่มอยู่ทุกวันผ่านจอแก้ว และล่าสุด พ่อหนุ่มได้คิดค้นรายการขึ้นมาใหม่ แต่ชื่อและคอนเซปต์รายการทำเอาหลายคนฮือฮาหนักมาก โดย Facebook หนุ่มกรรชัยบอกว่ากำลังคิดจะทำรายการแกว่งปากหาหมาย กับคอนเซปต์ตีนเข้าไม่เฉาเท่าโดนหมายแฮชแท็กรอรับได้เลยไม่เคยบิดพลิ้ว งานนี้ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์บอกว่า นึกว่าทุกวันนี้พี่หนุ่มก็จัดรายการนี้อยู่นะครับ ถึงเวลาแจกหมาย น่ากลัวตั้งแต่ชื่อรายการแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ก็เป็นซับแบบนี้พี่หนุ่มเนี่ย เอาพี่ป๋องกพลมาทำด้วยครับ ชื่อรายการพ่อมันดูแปลกๆนะ เป็นต้น แฟนแซ่ซ้องยินดีลิซ่าแบล็คพิงค์ข่าวใหญ่ที่หลายคนรอคอย ท่ามกลางสถานการณ์สัญญากับค่าย YG Entertainment แสนวุ่นวาย แต่ล่าสุดก็ต้องขอแสดงความยินดีกับอีกหนึ่งความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ของซุปตาสาวคนเก่งลิซ่าแบล็คพิงค์หรือลิซ่าลลิษามโนบาล ที่ได้รับการยกย่องเป็นทางการจาก Guinness World Records ขึ้นแท่นศิลปินเดี่ยว K-POP คนแรกในประวัติศาสตร์วงการ K-POP ที่มีเพลงถึง 1,000 ล้านครั้งบน Spotify จากเพลง Money จับตาลุคล่าสุดจีซูแบล็คพิงค์แต่งแบบนี้ฉลองเป็นอิสระหรือเปล่า ชาวเน็ตเกาหลีถกแซดหลังเห็นลุคล่าสุดของสาวคนดังจีซูแบล็คพิงค์ในการปรากฏตัวออกงานใหญ่ Paris Fashion Week ของ Dior เมื่อวันที่ 26 กันยายนที่ผ่านมา ลุคนี้ของจีซูสร้างความตกตะลึงกับความแปลกตาไปเลยของเธอ หลังสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปคนสวย แต่งหน้าโทนเข้ม ใช้ smoky eye แทนลุคบางเบาตามปกติที่เคยชินตาของเธอ เป็นเหตุให้ชาวเน็ตวิเคราะห์ว่า ลุคนี้เหมือนจีซูจงใจจะเปลี่ยนแปลงแนวการแต่งตัวของเธอ ให้แตกต่างเพื่อฉลองการเป็นอิสระตามข่าวลือที่ว่า เธอตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับ YG หรือไม่ เผยเบื้องหลังลิซ่าแบล็คพิงค์กับการแสดงโชว์ที่ Crazy Horse Paris เอลฟรานซ์เผยเบื้องหลังของลิซ่าแบล็คพิงค์กับการแสดงโชว์ที่คาบาเร่ Crazy Horse ณ ปารีสวันที่ 28-30 กันยายนนี้ ข่าวการทำงานร่วมกันของลิซ่าและ Crazy Horse แพร่กระจายอย่างรวดเร็วในหมู่แฟนๆ และผู้ชม ลิซ่าแบ่งปันภาพการเตรียมตัวสำหรับการแสดงผ่านวิดีโอฝึกซ้อม และภาพถ่ายต่างๆ ทำให้เกิดบรรยากาศแห่งความคาดหวัง ในขณะที่แฟนๆ ของเธอ แสดงปฏิกิริยาอย่างกระตือรือร้น แต่ข่าวนี้ก็ได้รับการตอบรับที่หลากหลายจากชาวเน็ตเกาหลี เมื่อวันที่ 27 กันยายน เอลฟรานซ์ได้ปล่อยบทสัมภาษณ์ของผู้จัดการทั่วไปของ Crazy Horse โดยการสัมภาษณ์ครั้งนี้เปิดเผยถึงข้อมูลเชิงลึกเบื้องหลังถึงการร่วมงานกันของลิซ่าและ Crazy Horse ในการแสดงที่กำลังจะมาถึง ในการให้สัมภาษณ์ ผู้จัดการอธิบายว่าลิซ่าแบล็คพิงค์เป็นแฟนของ Crazy Horse เธอมาชมอยู่หลายครั้ง และมักเข้ามาเจอและทักทายสาวๆนักแสดงที่หลังเวทีหลังจบโชว์อยู่บ่อยๆ ฉันเลยคิดว่าคงจะดีถ้าเราทำโปรเจกต์นี้ไปด้วยกัน เธอซ้อม เธอทำได้ดีมาก เธอเป็นมืออาชีพที่ยอดเยี่ยม เธอใช้เวลาอยู่ในปารีสและเก็บทุกอย่างเป็นความลับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงที่เธออยู่ในคอนเสิร์ตที่ Stade de France ในเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว ไอเดียหลักๆของเธอจะลองสวมบทบาทเป็นแดนเซอร์ของ Crazy Horse ได้ลองเต้นตั้งแต่ A to Z ตั้งแต่เริ่มจนจบโชว์ ไอเดียนี้เป็นความต้องการของเธอเอง แล้วฉันก็คิดว่าน่าสนใจมาก เราเลือกมาหลายฉาก ทั้งฉากเปิดและฉาก finale ฉากสุดท้าย รวมถึงฉากโซโล่ด้วย นอกจากนี้ในโชว์ของลิซ่าแบล็คพิงค์ยังมีการเปิดเผยอีกว่าลิซ่าได้เปลี่ยนชุดหลากหลายชุด และมีโชว์เดี่ยว ได้แสดงในเพลงสุด iconic อย่างเพลง But I Am Good Girl และ Crisis Was Crisis อีกด้วย ทั้งนี้ลิซ่าเตรียมเข้าร่วมเป็น headline ในการแสดงทั้งหมด 5 รอบ ตลอด 3 วันที่ Crazy Horse คาบาเร่ที่มีชื่อเสียงในปารีส ตั้งแต่วันที่ 28-30 กันยายนนี้ เปิดชีวิตล่าสุดของนาราเครปกระเทยในเรือนจำถูกตัดผมเกรียน ห้าม take ยาคุม ไม่ให้ใส่ยกทรง ต้องใช้สีทาบ้านทาเล็บ แต่งหน้าจากเครื่องสำอางเก่า จากกรณีที่นาราเครปกระเทย หรืออนิวัฒน์ปทุมถิ่น ที่ถูกบุกจับกลุ่มที่บ้านพักแฟนหนุ่ม ในความผิดฐาน โฆษณาหรือสนับสนุนให้มีการกระทำผิดกฎหมาย ฉ้อโกงประชาชน ทุจริตหรือหลอกลวง โดยการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จ กู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน ตามที่ได้เคยเสนอข่าวไปแล้วนั้น ซึ่งล่าสุดเมื่อวันที่ 28 กันยายน 2566 เพจ Facebook ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน ได้เผยชีวิตของนารา หลังถูกคุมขังในเรือนจำเป็นเวลากว่า 7 เดือน โดยระบุว่าทุกคนในเรือนจำถูกบังคับตัดผมคล้ายทรงนักเรียน เกรียนขาวทั้ง 3 ด้านเลย โดยไม่มีการร่องหวีใดๆ ซึ่งเธอก็ได้บอกว่าพอถูกตัดผมสั้นเหมือนกันทุกคน ผู้ชายบางคนก็จะมาเล่นแรงๆกับเธอด้วย มาแกล้งตบหัวบ้าง พูดสรรพนามว่าไอบ้าง ห้ามเทคยาคุมเด็ดขาด สงวนให้เฉพาะผู้แปลงเพศแล้ว และมีใบรับรองแพทย์เท่านั้น และถ้ายังไม่ได้แปลงเพศ เรือนจำก็ไม่อนุญาตให้ทานฮอร์โมนเอสโตรเจนต่อไป ซึ่งหากใครที่ติดตามนาราจะรู้ว่า เธอศัลยกรรมทำหน้าอกแล้ว แต่ยังไม่ได้ศัลยกรรมแปลงเพศ ซึ่งการ take ยาคุมหรือยาฮอร์โมนเอสโตรเจนสำคัญอย่างมาก ในการกดทับความเป็นชายไว้ และเพื่อคงสรีระความเป็นผู้หญิงไว้กับตัวเอง โดยจะต้องทานประจำทุกวัน หากหยุดทานก็จะทำให้ร่างกายค่อยๆมีความเป็นผู้ชายมากขึ้น ซึ่งนาราบอกว่าหยุดทานประมาณ1 เดือน ก็จะเริ่มเห็นผลแล้วว่าสรีระของตัวเองมีความเป็นชายมากขึ้น เช่นหนวดกลับขึ้นมาหนาดกดำ มัดกล้ามเนื้อชัดเจนขึ้น ห้ามใส่ยกทรง แม้ศัลยกรรมหน้าอกแล้วก็ตาม โดยเรือนจำชายสปอร์ตบาร์หรือสิ่งคล้ายกันไม่มีขายให้ผู้ต้องขังเลย และไม่สามารถนำเข้าไปได้ด้วย นาราซึ่งผ่านการผ่าตัดทำหน้าอกแล้ว เผยว่าตั้งแต่ถูกกุมขังไม่เคยได้ใส่ยกทรงเลย ทุกวันนี้ใส่เฉพาะเสื้อผู้ต้องขังผ้าบางๆ สีน้ำตาลแค่ตัวเดียว คุมร่างกายเท่านั้น จุกซิลิโคนสำหรับปิดหัวนมก็ไม่มีให้ใช้ ฉะนั้นการใช้ชีวิตจะลำบาก และต้องระมัดระวังอย่างมาก อย่างไรก็ตามแม้จะมีข้อบังคับมากมาย แต่นาราก็อยากเป็นตัวเอง โดยใช้สีทาบ้านไว้ทาเล็บ แต่งหน้าจากเครื่องสำอางเก่า พร้อมเผยว่า ต้องทำทุกอย่างให้เราเป็นเรามากที่สุด จีซู ตี้ลี่เหลอปาออกงานเดียวกัน สุดท้ายเป็นดราม่าสองประเทศตีกันยับ กลายเป็นประเด็นดราม่าอีกจนได้ หลังจากที่สองนางฟ้า จีนเกาหลีใต้ ตี้ลี่เลอปาและจีซูแบล็คพิงค์ปรากฏตัวในงาน Dior Paris Fashion Week เพื่อร่วมโชว์คอลเลกชัน Spring and Summer 2024 แม้ว่างานจบแต่เรื่องไม่จบเพราะมีแฟนคลับชาวจีนบางส่วนไม่พอใจกับการเลือกปฏิบัติของผู้จัดงาน Dior ทั้งเรื่องการต้อนรับ การรับรองและการดูแลเอาใจใส่ต่างๆ จีซูได้รับการ treat อย่างดีจากผู้ใหญ่ระดับสูงของ Dior ขณะที่ตี้ลี่เหลอป้ามีเพียงบอดี้การ์ดเท่านั้น รวมไปถึงเรื่องของชุดแฟชั่นที่ใส่ ตี้ลี่เรอป้าสวมชุด Dior 2024 คอลเลกชันต้นฤดูใบไม้ผลิ แต่ที่จีซูใส่คือ Dior 2024 คอลเลกชันฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อน พร้อมโชว์ชุดตัวท็อป Dior SS 24 รุ่นพิเศษเฉพาะฤดูกาลทำให้ชาวเน็ตจีนมองว่า 2 มาตรฐาน และเป็นเรื่องของการโพสต์โปรโมทจีซูได้ฉายเดี่ยว ส่วนตี้ลี่เหรอปากลับถูกประกาศรายชื่อในไฟล์ร่วมกับทูตตราสินค้าคนอื่นๆ จากเรื่องราวที่เกิดขึ้นมีชาวเน็ตอีกส่วนหนึ่ง ออกมาแย้งว่าจีซูคือ Global Ambassador เธอย่อมได้รับการปฏิบัติที่ดีอยู่แล้ว ตำรวจมีสะดุ้ง พิธีกรสาวโพสต์เด็ดว่าด้วยเรื่องโจรอย่าพึ่งทำงาน อีกหนึ่งดาราสาวที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานสำหรับเอิร์กพรหมพร ยุวเวศ เราจะเห็นผลงานของเธออยู่เรื่อยๆ และสามารถติดตามความเคลื่อนไหวชมภาพสวยๆ โพสต์ต่างๆของเธอได้จากอินสตาแกรมส่วนตัว อย่างล่าสุดเธอโพสต์แสดงความคิดเห็นบอกว่า ช่วงนี้โจรอย่าเพิ่งทำงานนะ ตำรวจไม่ว่างค่ะ #ฟัดกันมัน #ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ พร้อมแคปชั่นระบุเพิ่มเติมว่า คดีใดๆต้องชิดซ้าย งานนี้ทำเอาชาวเน็ตแห่กดไลค์และคอมเมนต์เห็นด้วยกันอย่างมากมายเช่น ประมาณว่าถ้าแกแฉฉันก็แฉกลับ คือทำอาชีพอะไรถึงต้องแฉกันข้าราชการไม่ใช่หรอคดีกำนันนกเงียบเลยค่ะงงกับประเทศไทยฮ่าฮ่าฮ่าจริงช่วงนี้มีอะไรดูแลตัวเองกันนะตำรวจไม่ว่าง จริงแท้แน่นอนขำตำรวจไทยประชาชนจะพึ่งใคร พูดตรงไม่มีอ้อมก็คุณเอิงนี่แหละค่ะเป็นต้น กระทรวงวัฒนธรรมเตรียมมอบรางวัลให้ลิซ่า LALISA หลังนำซอฟต์พาวเวอร์ไทยสู่สายตาชาวโลกวท.เตรียมมอบรางวัลวัฒนคุณาธรให้ลิซ่า LALISA ผู้นำพลังศรัทธาเสริมคุณค่าวัฒนธรรมไทยเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลต่อด้านวัฒนธรรมไทยในนานาชาติมีผลงานเกี่ยวกับการเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมไทยเป็นที่ประจักษ์ในระดับสากล หยิบจับอะไรก็ขาดตลาดไปหมดสำหรับลิซ่า BLACKPINK หรือลิซ่า ลลิสามโนบาลไอดอลหญิงสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปดัง BLACKPINK อะไรอะไรก็สามารถเป็นไวรัลไปได้หมดเลยพ่อค้าแม่ค้าขายดีเป็นเทน้ำเทท่าไม่ว่าจะเป็นตำมะม่วงผ้าไทยลูกชิ้นยืนกินนมแบรนด์ดังมีหลายๆอย่างที่กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยสร้างปรากฏการณ์ยอดขายถล่มทลายมาแล้ว ล่าสุดวันที่ 28 กันยายน นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยว่าสำหรับปี 2566 นี้ทางวท.ได้กำหนดรางวัลพิเศษซึ่งเป็นรางวัลกิตติมศักดิ์โดยมีชื่อรางวัลคือรางวัลวัฒนคุณาธรกิตติมศักดิ์ผู้นำพลังศรัทธาเสริมคุณค่าวัฒนธรรมไทยมอบให้แก่นางสาวลลิสามโนบาลหรือลิซ่าสาวไทยมากความสามารถเกิดที่จังหวัดบุรีรัมย์เติบโตที่กรุงเทพมหานครได้เดบิวต์เป็นศิลปินระดับโลกหนึ่งในสมาชิกวง BLACKPINK ประเทศเกาหลีใต้เป็นบุคคลที่มีอิทธิพลต่อด้านวัฒนธรรมไทยในนานาชาติมีผลงานเกี่ยวกับการเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมไทยเป็นที่ประจักษ์ในระดับสากล ซึ่งทำด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจจนเป็นกระแสและได้รับความนิยมจากทั่วโลกและด้วยพลังศรัทธาในตัวของลิซ่าสามารถเปลี่ยนความคิดของคนไทยโดยใช้พลังซอฟต์พาวเวอร์นำคุณค่าของวัฒนธรรมมาต่อยอดสร้างสรรค์สินค้าและบริการเพื่อเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจกระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยวและการบริการทางวัฒนธรรมให้แก่ชุมชนและประเทศชาติอย่างยั่งยืน โดยเฉพาะการเผยแพร่ภาพลักษณ์วัฒนธรรมไทยในมิติของซอฟต์พาวเวอร์ผ่านกิจกรรมต่างๆไปสู่สายตาชาวโลกได้แก่การสวมรัดเก้ายอดสวมชุดไทยประยุกต์จากแบรนด์เสื้อผ้าของคนไทยในอัลบั้มเดี่ยว มีผู้คนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ หาซื้อและแต่งตัวตาม มียอดสั่งซื้ออย่างล้นหลาม ช่วยชุบชีวิตคนทำเครื่องทรงนาฏศิลป์ การบอกคิดถึงลูกชิ้นยืนกิน ลูกชิ้นสูตรเด็ดน้ำพริกเผาที่เมืองไทย จนทำให้บรรดาแฟนคลับเดินทางไปตามรอย ส่งผลให้พ่อค้าแม่ค้าที่ขายลูกชิ้นยืนกิน มีรายได้เพิ่มขึ้น การลงภาพสวมผ้าซิ่นเที่ยวโบราณสถาน ไหว้พระที่พระนครศรีอยุธยาในสื่อโซเชียล ทำให้ผ้าขาดตลาดยอดขายพุ่ง เกิดรายได้แก่ชุมชนมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีการลงภาพอาหารและขนมไทย มีผู้ชมหลักล้าน ทำให้เป็นที่รู้จัก หาซื้อตามไม่ว่าจะเป็นโรตีสายไหม หมูกระทะ และนมหนองโพเป็นต้น ออร่าความน่ารักฟุ้ง เจ้าลู่ซือ โชว์ skill พูดไทย อ้อนแฟนๆ ฟังแล้วหลงรักหนักมาก กรี๊ดสนั่นเจ้าลู่ซือ ออร่าความน่ารักพุ่ง รัวประโยคภาษาไทยที่ฝึกมาเพื่อแฟนๆ ฟังแล้วหลงรักหนักมาก ลั่นอยากกินทุเรียนไซส์เล็ก ทำเอาแฮชแท็กประเทศไทยมีเจ้าลู่ซือ ติดเทรนด์ X หรือ Twitter หลังจากนางเอกดังจากแดนมังกรเจ้าลู่ซือ บินลัดฟ้ามาเมืองไทยเมื่อวานนี้ ล่าสุดวันที่ 27 กันยายน เธอได้เดินทางมาร่วมงานอีเวนต์ WeTV Always More 2024 ในฐานะ Global Brand Ambassador ของ WeTV ที่ Union Hall ศูนย์การค้า Union Mall ชั้น 6 กันอีกด้วย โดยเจ้าลู่ซือปรากฏตัวในชุดเดรสสีขาวยาวสง่า และวินาทีแรกที่เธอได้ย่างก้าวเข้างานผ่านพรมส้ม แฟนๆ ต่างกรี๊ดกันเสียงดัง แถมยังแจกความสดใสโบกมือ ทำท่าบอกรัก ส่งจูบทักทายแฟนไทยอีก ยิ่งทำให้เสียงดังมากขึ้น ภายหลังจากอีเวนต์เปิดตัว Global Brand Ambassador และประกาศ line up คอนเทนต์ WeTV ใหม่ ประจำปี 2024 จบลง เจ้าลู่ซือได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ชอบกินทุเรียนใช่ไหม มาเมืองไทยครั้งนี้ได้กินหรือยัง เคยกินทุเรียนไทยแล้ว แต่มารอบนี้ยังไม่มีเวลาจะไปกินทุเรียน แต่รอบนี้ถ้าเป็นไปได้ อยากกินทุเรียนไซส์เล็กๆ เพราะไซส์ใหญ่เคยกินไปแล้ว ชอบอาหารไทยอะไรอีกบ้าง ชอบกินวุ้นมะพร้าวที่เป็นเจลลี่ค่ะ ปีหน้ามีผลงานอะไรที่อยากแอบกระซิบบอกไหม มีซีรีส์จีนเรื่อง The Last Immortal ที่จะมีความพีเรียด ความโบราณ ใช้กำลังภายใน หวังว่าแฟนคลับต่างประเทศรวมถึงไทย จะให้การสนับสนุนและติดตามผลงานกันด้วยนะคะ ถ้าให้เลือกว่าชื่นชอบผลงานไหนเป็นพิเศษของตัวเองบ้าง มีหลายเรื่องเลยค่ะ เลือกไม่ได้เลยว่าชอบเรื่องไหนมากที่สุด เพราะว่าชอบบทบาททุกบทบาทที่ตัวเองได้รับ แล้วชอบเทศกาลไทยอะไรอีกบ้าง ชอบเทศกาลไทยเยอะมาก และยังมีอีกหลายเทศกาลที่อยากลอง แต่มาไม่ทัน อย่างปีที่แล้วมาทันก็ช่วงสงกรานต์ ถ้ามีโอกาสก็อยากกลับมาอีก มาเที่ยวเทศกาลของไทยให้ได้มากที่สุด แล้วมาไทยรอบนี้อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆชาวไทยบ้าง รอบนี้มาไทยรู้สึกดีใจมากๆ เพราะมีแฟนคลับชาวไทยมารอต้อนรับเยอะมากๆ และก็เป็นโอกาสดีที่ได้มาเจอกับแฟนๆ และก็ตอนที่มาก็มีฟรีวีซ่าแล้ว เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ก็ง่ายแล้วต่อการเดินทาง หลังจากนี้คงจะได้มาบ่อยๆค่ะ นอกจากนี้เจ้าลู่ซือยังเตรียมคำพูดเป็นภาษาไทยไว้อ้อนแฟนๆ ให้ฟังกันชัดๆว่า สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเจ้าลู่ซือ ขอบคุณทุกคนที่เชิญฉันมากรุงเทพ ฉันรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เข้าร่วมงานนี้ ยินดีที่ได้พบกัน ขอบคุณนะคะ อ้อ sorry sorry มีอีกประโยคหนึ่งที่อยากพูดค่ะ ขอบคุณแฟนคลับชาวไทยที่อยู่เคียงข้าง และสนับสนุนฉันตลอดเวลา รักทุกคนนะคะ ลิซ่าปังไม่หยุดขึ้นแท่นศิลปินเดี่ยวเคป๊อปคนแรก ครองสถิติกินเนสบุ๊กมากที่สุดถึง 8 รายการ ลิซ่าลลิสามโนบาลหรือลิซ่า BLACKPINK เดินหน้าสร้างสถิติไม่หยุดจริงๆ เพราะล่าสุดขึ้นแท่นเป็นศิลปินเดี่ยวเคป๊อปที่ครองสถิติ Guinness World Record มากที่สุดไปแล้ว ล่าสุดลิซ่าได้รับการบันทึกสถิติโลกกินเนสบุ๊กเป็นครั้งที่ 8 ซึ่งถือว่าเป็นสถิติสูงสุดที่ศิลปินเดี่ยวชาวเอเชียเคยทำได้ สิ่งนี้ยังช่วยยืนยันความขึ้นเป็นตัวท็อปของวงการ โดยครองสถิติได้มากกว่านักร้องระดับตำนานอย่างไซที่มีสถิติอยู่ที่ 5 รายการ สถิติ Guinness World Record ของลิซ่าในฐานะศิลปินเดี่ยวประกอบด้วย 1. ศิลปินเดี่ยว K-POP คนแรกที่ได้รางวัลจากเวที MTV Video Music Awards 2. ศิลปินเดี่ยว K-POP คนแรกที่ได้รางวัล MTV Europe Music Awards 3. อัลบั้มแรกของศิลปินเดี่ยว K-POP ที่มียอดสตรีมถึงพันล้านครั้งบน Spotify 4. ศิลปินเดี่ยวหญิงคนแรกของ K-POP ที่มียอดสตรีมบน Spotify ถึงพันล้านครั้งและรวดเร็วที่สุด 5. ศิลปินเดี่ยว K-POP ที่มิวสิกวิดีโอทาง YouTube มียอดวิวใน 24 ชั่วโมงมากที่สุด 6. ศิลปินเดี่ยวที่ปล่อยผลงานมิวสิกวิดีโอใหม่ และมียอดวิวทาง YouTube สูงที่สุดใน 24 ชั่วโมง 7. ศิลปิน K-POP คนแรกที่มีผู้ติดตามทาง Instagram มากที่สุด 8. เพลง K-POP ของศิลปินเดี่ยวเพลงแรกที่ทำยอดสตรีมทาง Spotify แตะพันล้านครั้ง โดยลิซ่ายังมีสถิติเพิ่มขึ้นด้วยการที่เพลงลาลิซ่าสามารถมีผู้ฟัง 1 ล้านคนที่แตกต่างกันทางเมลอน นอกจากนั้นในเดือนกันยายนที่ผ่านมาลิซ่ายังได้รับการยอมรับว่าเป็นศิลปินเพลงชาวเอเชียคนแรกที่ทรงอิทธิพลที่สุดในสหรัฐอเมริกาและทั่วโลก แต่ในระดับโลกเธออยู่ในอันดับที่ 4 เป็นรองเพียงแค่เซเลนาโกเมส เทเลอร์สวิฟต์และจัสตินบีเวอร์เท่านั้น ในขณะที่สถิติของลิซ่ายังคงเดินหน้าต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง แฟนๆต่างตั้งตารอที่จะได้เห็นลิซ่าในการลองเส้นทางอื่นๆ ในฐานะศิลปินระดับโลกต่อไปด้วย ดีเจต้นหอมอวดมือถือใหม่ แต่เจอเจนนี่ช็อต feel แรงมากจนน้ำตาร่วง อยู่ด้วยกันทีไรมีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะสำหรับดีเจต้นหอม ศกุนตลาเทียนไพโรจน์นางเอกดังค้างฟ้าเจนนี่ อัลภาสณป้อมเพชร และใบเฟิร์นพัสกรพลบูรณ์ที่ล่าสุดต้นหอมได้อัดคลิปสุดฮาโพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัว @dj ต้นหอม ระบุแคปชั่นบอกว่ามีโทรศัพท์แต่ไม่มีคนคุย โดยในคลิปต้นหอมบอกว่า iPhone 15 เจนนี่ถามว่ามาแล้วหรอ ต้นหอมตอบไปว่ามาแล้วสิ ไม่งั้นจะถือได้ไง งานนี้เจนนี่ตอบกลับอย่างพีคช็อต feel สุดๆว่าไม่ใช่ คนคุยอะ มีคนคุยแล้วหรอ ทำเอาคนบันเทิงและแฟนคลับต่างกดไลค์และคอมเมนต์ฮาสนั่น IG เลยทีเดียว อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ